รายงานผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน o-net ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหัวคู ตั้งอยู่ที่หมู่ เก้า ตำบลบึงเกลือ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ชาย แปดสิบ คน หญิง เจ็ดสิบเอ็ด คน ทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยมีนางสาวเสาวณีย์พิมพ์ดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวคู ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน o-net ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน o-net จำนวน เก้า คน โดยมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน สูงกว่าระดับประเทศใน สอง วิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนเข้าสอบจำนวน สิบเอ็ด คน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน สูงกว่าระดับประเทศ สอง วิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนเข้าสอบจำนวน สิบ คน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน สูงกว่าระดับประเทศ สาม วิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาคณิตศาสตร์ จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนบ้านหัวคู ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหัวคู ได้รับรางวัล จากกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาศิลานคร เนื่องในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีค่าคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และยังได้รับรางวัล เนื่องจากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน o-net ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้ลำดับที่ หนึ่ง จากกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาศิลานคร ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน o-net ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเสาวณีย์พิมพ์ดี พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ทุ่มเทแรงกายและแรงใจในการพัฒนาผู้เรียน ให้ครบทั้ง สี่ ด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตามศักยภาพ และความเหมาะสมตามวัยของผู้เรียน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า พบว่าผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน o-net ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีค่าคะแนนเฉลี่ยเพิ่มมากขึ้น โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้าสอบจำนวน แปด คน ซึ่งมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน o-net สูงกว่าระดับประเทศ หนึ่ง วิชา ได้แก่วิชาภาษาไทย ซึ่งโรงเรียนบ้านหัวคูได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนทางด้านวิชาการ จึงได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนได้รับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน o-net ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้มีค่าคะแนนเฉลี่ยในแต่ละวิชาสูงขึ้น